ปรมาจารย์ Ye Yuan ตอนที่ สี่ร้อยหก หยวนเฟยก้าวข้ามขีดจำกัด ขึ้นรูปโอสถ เมื่อ Ye Yuan เปล่งเสียงออกมาเบาๆ แสงสว่างรอบหม้อซื่อฝางก็ค่อยๆจางหายไปและกลับกลายเป็นหม้อหลอมโลหะธรรมดาธรรมดาเช่นเดิม หลังจากเสร็จสิ้นการหลอม Ye Yuan ก็นอนแผ่บนพื้นอย่างเหน็ดเหนื่อย การหลอมโอสถในครั้งนี้เป็นทางการทดสอบที่ท้าทายต่อพลังจิตวิญญาณและพลังปราณไม่น้อย โดยปกติแล้วไม่มีใครเลยในแดนด้านล่างที่จะสามารถทำเรื่องนี้ได้ มีเพียง Ye Yuan ที่มีความสามารถในการควบคุมพลังจิตวิญญาณและพลังปราณในระดับยอดเยี่ยมเช่นนี้เท่านั้นจึงจะสามารถหลอมโอสถในปริมาณมากขนาดนี้ได้ในคราเดียว พี่พี่ใหญ่เสร็จแล้วเหรอลูกพี่ อิงโมโหถามด้วยความตะลึงแฮ่แฮ่เจ้าเห็นว่ายังไงล่ะ ยังไม่เสร็จหรือไง นี่เจ้าอยากให้ข้าหลอมอย่างอื่นต่อจนตายเลยงั้นหรือ Ye Yuan กล่าวตอบอย่างขวางโลก ข้าก็ไม่ได้หมายความเช่นนั้น แต่การหลอมเสร็จภายในครึ่งวันแบบนี้มันไม่เร็วเกินไปหน่อยหรือ อิงหมูหูมองฉากตรงหน้าด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ หลังจากที่มันสำเร็จระดับสามและกระตุ้นความทรงจำที่ได้รับการสืบทอดมานั้น ตัวมันก็เข้าใจในพื้นปฐพีนี้มากขึ้น และหนึ่งในความทรงจำที่รับสืบทอดมาก็คือความรู้ในศาสตร์แห่งโอสถ หลังจากที่ Ye Yuan นอนพักบนพื้นอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และกล่าวว่าความแข็งแกร่งในตอนนี้ของข้ายังคงอ่อนแอเกินไปจริงๆ หากอยู่ในจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรก่อเกิดนภาละก็ เพียงสองชั่วยามข้าก็จะหลอมโอสถเสร็จแล้ว เอ็งโมฮูคำรามออกมาที่เสียงต่ำและอุทานออกมาว่า นี่ท่านมันปีศาจชัดๆเลย Ye Yuan ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างชอบใจและกล่าวไปว่า ช่วยไปดูแทนข้าทีว่าโอสถที่หลอมอยู่อยู่ขั้นใดนั้น อิงโมหูพุ่งไปยังหม้อหลอมซื่อฝางและได้เห็นโอสถจำนวนมากกว่าร้อยเม็ดตรงหน้า เขาจ้องโอสถแต่ละเม็ดอย่างละเอียดพร้อมกับความประหลาดใจที่อัดแน่นในใจ เป็นอย่างไรบ้าง Ye Yuan ตะโกนขึ้น ท่านนี่มันปีศาจจริงๆด้วย การหลอมในครั้งนี้ โอสถส่วนใหญ่อยู่ขั้นสูง นอกจากนี้ยังมีบางส่วนเป็นชั้นยอดเยี่ยม และเศษๆที่เหลือก็เป็นขั้นกลาง เฮ้อ น่าผิดหวังเสียจริง หากไม่ใช่ขั้นเหนือฟ้าก็ถือว่าไม่ผ่าน Ye Yuan กล่าวอย่างหงุดหงิด ขั้นเหนือฟ้า นี่มันโอสถระดับสามเลยนะลูกพี่ อิงโมโหหลมแทบจับไม่ได้ยิน อันที่จริงจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ของการหลอมโอสถในครั้งนี้คือปริมาณพลังปราณของ Ye Yuan เพียงเรื่องนี้เท่านั้นที่ทำให้เป็นปัญหาในการหลอมของ Ye Yuan แต่ด้วยทักษะในการหลอมและศาสตร์แห่งโอสถของเขาจึงช่วยการประคองการหลอมจนประสบความสำเร็จเช่นนี้ได้ มิฉะนั้นผลที่ออกมาอาจไม่เหมือนในปัจจุบัน เอาละข้าจะฟื้นคืนพลังทั้งหมดให้กลับคืนมาก่อนเป็นอันดับแรก เจ้าหาอะไรเล่นพังๆไปก่อน หลังจากที่ข้าก้าวสู่อาณาจักรก่อเกิดนภาขั้นปลายได้แล้วข้าจะหลอมโอสถนภาสูตรให้ Ye Yuan กล่าวอย่างอ่อนแรง อิงโมฮูดีใจอย่างมากเมื่อได้ยิน และกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า <laughs> นี่แหละลูกพี่ใหญ่ที่ข้าตามหา น้องเล็กผู้นี้จะรีบสำเร็จระดับสี่ให้ไวที่สุด และในตอนนั้นข้าจะปกป้องพี่ใหญ่เอง Ye Yuan กอกตาไปมาเล็กน้อยก่อนจะกล่าวตอบว่า มันจะดีมากเลยหากเจ้าไม่ฉุดข้าลงคลองเสียก่อน แต่ในขณะที่เขากล่าวออกมา Ye Yuan ก็ทราบดีว่าพลังของอิงมูหูไม่สามารถประเมินได้เลย ก่อนหน้านี้ที่เผชิญหน้ากับเจ้าฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์อย่างเจ้าเฉินกัง อิงหมูหูกลับสามารถสร้างบาดแผลได้ด้วยเพียงระดับสองเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าหากอิงหมูหูสำเร็จพลังระดับสี่ได้ มันจะต้องเอาชนะเจ้าเฉินกังได้แน่นอน นอกจากนี้ Ye Yuan ยังพบว่าอิงหมูหูยังสามารถระเบิดพลังทั้งหมดออกมาได้ หากตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขพิเศษบางอย่าง และผลที่ออกมาคือความแข็งแกร่งอันน่าเหลือเชื่ออย่างมาก นั้นรวมไปถึงความเร็วที่ไม่สามารถมองได้ทันเลย การโจมตีของอิงโมฮูใส่เจ้าเฉิงกังในครั้งสุดท้ายนั้น Ye Yuan ไม่อาจทราบได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นอกจากนั้นตอนที่แม่ของอิงโมฮูกำลังจะตาย มันก็สามารถจัดการกับงูเมคาเจสีได้เช่นกัน เมื่อดูจากหลายสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว พลังที่แท้จริงของอิงโมฮูมันไม่สามารถประเมินได้เลย วันที่สองในที่สุด Ye Yuan ก็ฟื้นคืนพลังจนกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้ว และเตรียมจะก้าวข้ามขีดจำกัดในทันที เขาหยิบโอสถจิตมรกตขึ้นมาแล้วกลืนลงไปในปากอย่างไม่รีรอใดๆ ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มเดินลมปราณด้วยวรยุทธ์เก้าเซียนบุรพาและฤทธิ์ของโอสถก็ถูกดูดซับอย่างรวดเร็ว ผนึกลมปราณขนาดเล็กที่อยู่ในจุดตันเถียนของ Ye Yuan ค่อยๆขยายตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากเวลาผ่านไปวันหนึ่ง Ye Yuan ก็ก้าวขึ้นสู่อาณาจักรก่อเกิดนภาระดับสามได้สำเร็จ และอีกสามวันถัดมาอุปสรรคการก้าวข้ามระหว่างอาณาจักรขั้นต้นไปยังขั้นกลางดูจะไม่เป็นปัญหาใดๆเลย และในที่สุดเขาก็ก้าวข้ามขีดจำกัดสำเร็จอีกครั้งพร้อมขึ้นสู่ระดับอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับสี่วันเวลาได้หลั่งไหลรวดเร็วราวกับกระแสน้ำเพียงพริบตาเดียวหนึ่งเดือนก็ผ่านพ้นไป ในวันนี้ณสถานที่ลับแห่งหนึ่งหลังหุบเขาฉีเซียได้มีพลังปราณจำนวนมากเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและมันก็รุนแรงจนผิดประหลาด <laughs> หยวนเฟยเองก็มีสายเลือดของสัตว์เทวะเช่นกันจึงไม่ใช่เรื่องยากนักสำหรับตัวมันทั้งๆที่ทรัพยากรและสภาพแวดล้อมของแดนด้านล่างมันไม่เหมาะสมต่อการพัฒนาเลยสักนิด Ye Yuan กล่าวขึ้นพร้อมกับหัวเราะชิก็แค่สำเร็จระดับสี่เองไม่ใช่หรือมันน่าดีใจตรงไหน ตราบใดที่พี่ใหญ่หลอมโอสถนภาศูนย์ให้ภายในครึ่งปีข้าจะสำเร็จระดับสี่ได้เช่นกัน อิงโมโหกล่าวเย้ยหยัน Ye Yuan ที่ได้ยินดังนั้นก็หมดคำพูดใดๆอีก แล้วไม่กล่าวต่อไป เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะกล่าวสวนกลับไปว่า นี่เจ้าไม่ละอายคำกล่าวของตนเองเลยหรือ ทั้งทั้งที่ทราบดีว่าความเร็วในการพัฒนาของหยวนเฟยด้อยกว่าเจ้ามาก แต่เจ้าก็ยังกล้าที่จะดูถูกได้อย่างภาคภูมิใจ การที่หยวนเฟยสำเร็จระดับสี่ได้ภายในหนึ่งปี มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งยิ่งแล้ว และหากเจ้าไม่มีโอสถของข้า การพัฒนาของเจ้าก็ไม่ได้เร็วกว่ามันเลย Ye Yuan กล่าวด้วยความโมโห เอ๊ะเอ็ม พยัคฆ์ผู้นี้เป็นถึงลูกหลานของสัตยะผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ แล้วจะเอาข้าไปเปรียบเทียบกับวานรสายเลือดอันเจือจางได้อย่างไร หากเขามีความสามารถจริงๆ พี่ใหญ่ก็ลองไม่ให้โอสถเขา และมาเทียบกับความเร็วในการพัฒนาได้เลย <laughs> แต่จะว่าไปความเร็วในการบ่มเพาะของพวกเราก็เทียบเคียงพี่ใหญ่ไม่ได้เลย ทั้งๆที่กินโอสถไปมากขนาดนี้ เพียงเดือนเดียวท่านสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้ถึงสี่ระดับติดต่อกัน จนมาถึงจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับหกได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แม้ว่าคำกล่าวของอิงโมฮูจะเป็นการเลียแข้งเลียขาของ Ye Yuan แต่ภายในใจของเขาก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมากเช่นกัน สายเลือดของ Ye Yuan เองก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย และร่างกายของเขาก็เป็นเพียงกายธรรมดาทั่วไป แต่เหตุใดความเร็วในการพัฒนาถึงใกล้เคียงกับพวกมันมาก นี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดอย่างที่สุด ในขณะที่พวกเขาทั้งสองพูดคุยกัน หยวนเฟยก็ออกมาจากสถานที่ลับภายในที่อยู่ลึกลงไป แรงดันลมปราณของหยวนเฟยในปัจจุบันคือพลังระดับสี่อย่างไม่ผิดเพี้ยน ซึ่งความแข็งแกร่งของมันก็แตกต่างจากในคราแรกอย่างสิ้นเชิง และเพียงเพราะตัวของหยวนเฟยตั้งใจที่จะปกปิดพลังโดยส่วนใหญ่เอาไว้ Ye Yuan และอิกโมฮูจึงไม่สามารถสัมผัสพลังที่แท้จริงของมันได้เลย แต่กระนั้นพวกเขาก็รู้ถึงความทรงพลังของมันอยู่ดี ตัวมันไม่ใช่สารสูรอย่างตัวอื่นที่หลังก้าวข้ามขีดจำกัดได้สำเร็จนั้นแล้วจะคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้แก่สัตว์อสูรตัวอื่นกลับกัน เพราะไม่อยากเสียมารยาทต่อผู้มีพระคุณอย่าง Ye Yuan มันจึงเลือกที่จะปกปิดพลังอันมหาศาลเอาไว้ ตัวหยวนเฟยเองก็เป็นลูกหลานของสัตว์เทวะเช่นกัน ดังนั้นเมื่อสำเร็จระดับสี่สายเลือดของสัตว์เทวะของมันจึงถูกกระตุ้นจงมีพลังตอนต่อสู้ที่น่าเกรงขามยิ่งกว่าสัตว์อสูรทั่วไป แต่เดิมวานรแขนศิลาก็มีทักษะการต่อสู้ที่สูงมากอยู่แล้ว และเมื่อความแข็งแกร่งของพวกมันเพิ่มสูงขึ้น พลังการต่อสู้ก็จะทวีสูงขึ้นไปอีก แต่เป็นเพราะหยวนเฟยยังไม่สามารถปลดผนึกพนมจารย์ที่ได้รับการสืบทอดทั้งหมดมาได้ มิเช่นนั้นมันคงสามารถปลดปล่อยพลังได้อย่างน่าเหลือเชื่อกว่านี้หลายเท่านัก ฮ่ <laughs> ตาเจ้าหยวน รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างในที่สุดก็สำเร็จพลังระดับสี่ความทรงจำของเจ้าที่ข้ารู้สึกได้มันราวกับว่าเจ้าสามารถทลายหุบเขาได้ทั้งโลกเลย อิงโมโหกล่าวขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะ อิงโมโหและหยวนเฟยเองก็มีฐานะราวๆกับสหายรักคนหนึ่ง เมื่อเห็นหยวนเฟยมีความสุขจึงเป็นธรรมดาที่อิงโมหูเองจะมีความสุขเช่นกัน แต่หยวนเฟยยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวตอบว่า เพราะเพิ่งก้าวข้ามขีดจำกัดระดับสี่สำเร็จไปหมาดๆข้าจึงไม่สามารถควบคุมพลังได้อย่างสมบูรณ์นัก แต่ทั้งหมดก็เป็นเพราะนายน้อยแท้ๆ หากก้าวปฏิเสธท่านไว้วันนั้น ก็คงไม่มีหยวนเฟยในวันนี้ อย่างไรก็ตาม พลังระดับสี่นี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ร่างกายของข้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังราวกับจะทลายหุบเขาได้ทั้งลูกอย่างที่เจ้ากล่าวไป เห็นได้ชัดว่าการก้าวขึ้นสู่ระดับสี่มันทำให้หยวนเฟยตื่นเต้นอย่างมาก ในท้ายที่สุดการได้พบกับ Ye Yuan มันถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่า จนไม่อาจจะจินตนาการได้เลยสำหรับตัวของหยวนเฟย ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ด เพราะกลัวว่าจะส่งผลถึงรากฐานในอนาคต ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าสายเลือดสัตว์เทวะของเจ้าจะตื่นขึ้นแล้วนะ Ye Yuan ที่มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของหยวนเฟยก็กล่าวขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะ สายตาของนายน้อยช่างเฉียบคม หลังจากการก้าวขึ้นสู่ระดับสี่ข้าสามารถปลุกความทรงจำที่ได้รับสืบทอดอีกส่วนหนึ่งได้ นอกจากนี้ข้ายังรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายได้หยวนเฟยกล่าวขึ้นอย่างภาคภูมิ Ye Yuan พยักหน้าและกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มว่า มันน่าจะเป็นสายเลือดของวานรแสงเทวะที่ไหลเวียนในตัวของเจ้าตราบใดที่สามารถดึงพลังของสายเลือดนี้ออกมาได้ ความแข็งแกร่งของเจ้าก็ยากที่ใครจะทัดเทียมได้ หลังจากนั้นไม่นานหยวนเฟยก็ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งจู่ๆมันก็เบิกตากว้างและกล่าวด้วยความตกใจว่า เพราะมันเพิ่งตระหนักได้ว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้องหืมหยวนเฟยค่อยๆเบิกตาฟางขึ้นด้วยความตกตะลึง ฮ่าฮ่าปฏิกิริยาของเฒ่าหยวนเฟยนี่ช่างเชื่องช้าจริงๆเพิ่งมาสังเกตหรือว่ามีบางอย่างผิดปกติในเวลาหนึ่งเดือนเจ้าสำเร็จเป็นหนึ่งระดับแต่พี่ใหญ่กำลังจะสำเร็จห้าระดับในอีกไม่ช้าและการก้าวขึ้น และก้าวขึ้นสู่อาณาจักรกกนภาขั้นปลายแล้ว อีกโมโหหัวเราะเยาะเย้ยสีหน้าของหยวนเฟยเต็มไปด้วยความตกตะลึง สำเร็จห้าระดับภายในเดือนเดียวต้องทราบก่อนว่าตอนนี้ Ye Yuan อยู่ในอาณาจักรก่อเกิดนภาไม่ใช่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณหรือหลอมรวมวิญญาณดังนั้นความเร็วในการพัฒนาของเขามันไม่น่าจะพึงกลัวเกินไปหน่อยหรือ อันที่จริง แม้ว่าระดับที่หยวนเฟยก้าวข้ามขีดจำกัดจะยากกว่า Ye Yuan มากแต่การสำเร็จรวดเดียวห้าระดับในเดือนเดียวมันก็ไม่ไวไปหน่อยหรือ โดยปกติของนักสู้บางคนเพียงเดือนเดียวยังน้อยเกินไปสำหรับการรวบรวมพลังปราณเพื่อเตรียมก้าวข้ามขีดจำกัดโดยซ้ำแม้แต่อัจฉริยะยังต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งเดือนในการก้าวข้ามขีดจำกัดไปสักระดับหนึ่งแต่ Ye Yuan สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดรวดเดียวถึงห้าระดับภายในหนึ่งเดือน เอาละเอาละเมื่อหยวนเฟยก้าวข้ามขีดจำกัดสำเร็จแล้ว งั้นพวกเจ้าก็ออกไปเฝ้ายามกันต่อเถอะข้ายังต้องก้าวข้ามขีดจำกัดไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับเจ็ดต่อ Ye Yuan กล่าวอย่างเฉยเมยหยวนเฟยที่ตกตะลึงอยู่ก็ถึงกับ กล่าวอะไรไม่ออกความตกตะลึงในตอนนี้มันสุดจะพรรณนาจริงๆ ด้วยความเร็วขนาดนี้ของ Ye Yuan บางทีเขาอาจจะจับได้ถึงบางสิ่งในไม่ช้าแม้ว่าหยวนเฟยและ Ye Yuan จะรู้จักกันมานานแล้วมันจึงทราบดีว่าการบ่มเพาะพลังของ Ye Yuan ไม่มีปัญหาคอขวดแต่การสำเร็จถึงห้าระดับในเดือนเดียวมันก็เหลือเชื่อเกินไปจริงๆ Ye Yuan กลืนโอสถจิตมรกตลงไปจำนวนมากและเริ่มก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่อาณาจักรก่อเกิดนภาระดับเจ็ดอย่างเต็มขั้น แม้ว่า Ye Yuan จะไม่ค่อยเข้าใจต่ออาณาจักรพลังมากนักในช่วงชีวิตก่อนหน้าแต่การก้าวข้ามขีดจำกัดรวดเดียวห้าระดับเช่นนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่ในปัจจุบันความเข้าใจต่ออาณาจักรของ Ye Yuan มันกลับสูงกว่ามาตรฐานของคนทั่วๆไปมากเพราะทั้งหมดเป็นเพราะตัวของเขาได้มีโอกาสลงมือทำจริงๆหลังจากที่กลับลงมาจุติใหม่และเขาก็ไม่ได้เอาเวลาไปพักผ่อนแต่อย่างใดกับการตลอดที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้เมื่อมีเวลาว่างเขามักจะฝึกฝนและเก็บตัวเพื่อบ่มเพาะพลังอยู่เสมอ เมื่อมีโอสถจิตมรกตจำนวนมากเข้าสู่ร่างกายของ Ye Yuan ร่างของเขาก็ค่อยๆจะดูดซับฤทธิ์ของโอสถเข้าไปอย่างต่อเนื่องจนไม่เหลือก่อนจะ ก่อตัวเป็นพายุลมปราณอันรุนแรงหยวนเฟยตกใจจนสุดพรรณนาเมื่อได้เห็นฉากตรงหน้า นายน้อยสามารถก้าวข้ามสำเร็จรวดเดียวถึงห้าระดับภายในเดือนเดียวจริงๆงั้นหรือ แน่นอนการก้าวข้ามขีดจำกัดของลูกพี่ใหญ่นั้นมันบ้ามากแม้แต่ท่านโทษพยัคฆ์ของข้ายังไม่กล้ากินโอสถราวกับขนมเช่นนี้เลย <laughs> ฮ่าฮ่า อิงหมอฮูกล่าวขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะ เมื่อได้ยินถึงอิงหมอฮูกล่าวเช่นนี้หยวนเฟยก็นึกถึงเรื่องนี้เช่นกัน แม้แต่เผ่าว่านอนแขนศิลาที่มีร่างกายอันทรงพลังและแข็งแกร่งพวกมันยังไม่กล้าเกินโอสถมากมายขนาดนี้มาก่อนการยัดโอสถจำนวนมากขนาดนี้มันไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายชัดๆยิ่งไปกว่านั้นตัวหยวนเฟยก็ตระหนักดีว่าแม้มันจะสำเร็จถึง พลังระดับสี่และปลุกสายเลือดของ วานอนแสงเทวะได้แล้วแต่มันก็ไม่อาจจะเป็นคู่มือของ Ye Yuan ได้เลย หลังจากที่ผ่านไปครึ่งวันพายุลมปราณก็ค่อยๆสงบลงจนกลับสู่ปกติในท้ายที่สุด Ye Yuan ก็ก้าวขึ้นสู่อาณาจักรก่อเกิดนภาระดับเจ็ดได้สำเร็จ ปัจจุบันแรงดันลมปราณที่แผ่ออกมาจากร่างกายของ Ye Yuan มันแข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับตอนที่เขาอยู่ในอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับสอง พี่ใหญ่ตอนนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้างอิงหมอฮูพุ่งเข้ามาแล้วกล่าวถามในทันที Ye Yuan ยิ้มบางๆและกล่าวว่า หากข้าได้พบกับเจ้าเฉินกังอีกครั้ง แม้ว่าจะฆ่ามันไม่ได้แต่ข้าก็สามารถทำให้มันพิการได้ อิงหมอฮูส่ายหน้าด้วยความตกใจและกล่าวอย่างเศร้าสร้อยว่าแม้พี่ใหญ่จะพัฒนาถึงระดับห้า แต่ท่านยังยากที่จะเป็นคู่มือของมันได้ใช่ไหม <laughs> ข้าทราบดีว่าเจ้าแค้นมันขนาดไหน แต่พลังมันก็ทรงพลังจริงๆแหละ การที่สามารถเข้าถึงสถานที่แท้จริงได้ในวัยเพียงเท่านี้ มันไม่ใช่เรื่องที่คนทั่วๆไปจะทำได้ แม้ว่าตัวข้าในขณะนี้จะอยู่ในอาณาจักรกนภาระดับเจ็ด แต่ข้าก็ยังเสียเปรียบในด้านระดับพลังอยู่มาก อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหวังเลยทีเดียว Ye Yuan กล่าวตอบพร้อมหัวเราะ อืม อืม เมื่อพูดถึงมันแล้วข้าก็รู้สึกอารมณ์เสียจริงๆ เอาละพี่ใหญ่รีบไปหลอมขนมให้ข้ากินเร็ว ข้าต้องก้าวข้ามสู่ระดับที่สี่โดยเร็วที่สุด ข้าจะไปประกาศสักดากับมันเองว่า พยัคฆ์ผู้นี้ไม่ใช่สิ่งที่มันจะเทียบเคียงได้ อิงโมโฮ กล่าวอย่างหงุดหงิด <laughs> เจ้ายังมีโอกาสอีกมาก ไม่ต้องรีบร้อนไป และพลังจิตวิญญาณในตอนนี้ของข้าอยู่ในระดับขั้นสมบูรณ์ของเซียนโอสถแล้ว ดังนั้นเพียงแค่โอสถภาอสูรมันง่ายกว่าดีดนิ้วเสียอีก เมื่อถึงเวลาข้าจะหลอมให้เจ้ากินเอง แต่ในตอนนี้ข้าเก็บตัวนานเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มแล้ว จึงไม่อาจทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฝ่ายของจอมราชาเทวราบ้าง หลังจากนั้น เราก็ช่วยเหลือศิษย์พี่หินตันและคนอื่นโดยเร็ว Ye Yuan กล่าว แม้อิงโมฮูจะเป็นพวกขี้เล่น แต่มันก็ทราบดีว่าเราไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ในปัจจุบัน และตัวมันที่ติดตาม Ye Yuan มานาน จึงทราบดีเช่นกันว่านิสัยของ Ye Yuan เป็นอย่างไร ดังนั้นมันจึงยุกกล่าวใดๆต่อ Ye Yuan เก็บหยวนเฟยใส่เครื่องรางวิญญาณ พื้นที่และออกจากสถานที่ลับของหุบเขาฉีเซียพร้อมกับอิงโมฮูแต่เขากลับพบว่าชีเฮาหลานได้รอเขาอยู่ด้านนอกนานแล้ว ชีเฮาหลานเห็น Ye Yuan เขาก็รีบมาทักทายด้วยรอยยิ้มทันที แต่ทันใดที่เห็น Ye Yuan ไกลๆ รอยยิ้มของเขาก็ถูกแช่แข็งอย่างฉับพลัน เสศิษย์น้องเล็ก เจ้า เจ้า ระดับเจ็ดพระเจ้า แม้แต่ยอดฝีมือ อาณาจักรราชันโอสถ ชีเฮาหลานยังตกตะลึง กล่าวไม่เป็นภาษา <laughs> ศิษย์น้องเล็กคนนี้แค่โชคดีเท่านั้นที่ก้าวสู่อีกระดับถึงระดับเจ็ด ดังนั้นศิษย์พี่ใหญ่ไม่จำเป็นต้องตกใจไป Ye Yuan ทราบดี เมื่อตนออกมาจากการเก็บตัว เหล่าศิษย์พี่ของตนก็ต้องตกตะลึงแน่นอน แต่เขาก็ไม่ใส่ใจอะไรมากนัก แล้วเขาจะต้องก้าวข้ามขีดจำกัดยังไง ไม่ให้ชีเฮาหลานและคนอื่นตกตะลึงล่ะ นอกจากนี้ ดินแดนวายุคลั่งยังเต็มไปด้วยภัยอันตรายที่ทุกหนทุกแห่ง หาก Ye Yuan ไม่ยกระดับตนเองเช่นนี้ แล้วเขาจะเอาพลังที่ไหนไปปกป้องตัวเองล่ะ โชคดีงั้นหรือ และและแล้วจะไม่ให้ตกใจได้ยังไงล่ะ ศิษย์น้องเล็ก ข้าคิดว่าเจ้าใช้เวลาหนึ่งเดือนไปกับการหลอมโอสถทั้งหมดเสียอีก แต่ไม่คาดคิดเลยว่าเจ้ากลับสำเร็จรวดเดียวถึงห้าระดับภายในหนึ่งเดือน นี่มัน หืม สุดยอดจริงๆ ฉีเฮาหลานกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่น เพราะการหลอมโอสถมาใช้จำนวนมากขนาดนั้น จึงไม่แปลก ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดได้สูงขนาดนี้ Ye Yuan กล่าวพร้อมรอยยิ้ม การแสดงออกของชีเฮาหลานได้แปรเปลี่ยนอีกครั้ง พร้อมกับกล่าวยังไม่อยากจะเชื่อว่า หรือว่าเจ้าสามารถหลอมมันทั้งหมด เมื่อเห็น Ye Yuan พยักหน้าตอบด้วยรอยยิ้ม ชีเฮาหลานก็แทบจะกัดลิ้นดิ้นตาย เขาต้องล้อเล่นใช่ไหม ในเวลาหนึ่งเดือนเขาสามารถหลอมโอสถด้วยสมุนไพรมากขนาดนั้นสำเร็จ แถมยังก้าวข้ามขีดจำกัดได้ถึงห้าระดับ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เมื่อเผชิญหน้ากับชีเฮาหลานเช่นนี้ Ye Yuan ก็ทราบดีว่าตนไม่สามารถปกปิดใดๆได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเปิดเผยออกมา ศิษย์องค์เล็ก เจ้ามันบ้าเกินไปจริงๆ เฉียวหลานสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และกล่าวต่อว่า ข้าเตือนเจ้าไปแล้วว่าอย่าเร่งรีบจนเกินไป แต่เจ้าไม่ฟังข้าเลย แล้วทราบหรือไม่ว่าการทำเช่นนี้มันส่งผลเสียต่อการบ่มเพาะพลังในอนาคต แม้ Ye Yuan จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้ห้าระดับในระยะเวลาที่สั้นๆ และผิดมนุษย์เช่นนี้อย่างมาก แต่การกระทำเช่นนี้มันทำให้รากฐานพลังไม่เสถียรอย่างมากเช่นกัน ชีเฮาหลาน ตระหนักได้อย่างชัดเจนถึงจุดๆนี้ แต่ Ye Yuan กลับยิ้มและกล่าวตอบว่า ศิษย์พี่ใหญ่โปรดอย่าได้กังวล ข้าเองก็ไม่ได้คิดสั้นจนไม่คิดถึงอนาคตของตนเช่นกัน กับแค่เพียงสำเร็จห้าระดับมันไม่สามารถส่งผลเสียต่อรากฐานของข้าได้เลย ชีเฮาหลานพูดไม่ออก